สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน มีพระมีแต่ได้ขอนำเสนอ พระสมเด็จหลวงปู่ภู ตอนที่1พิมพ์8ชั้นแขนกลม หลวงปู่ภูแห่งวัดอินทรวรวิหาร กรุงเทพมหานคร เป็นพระอริยสงฆ์ ลูกศิษย์ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี องค์หนึ่งซึ่งมีจริยวัตรธรรมปฏิบัติ เจริญรอยตามสมเด็จโตท่าน ได้ใกล้เคียงมากที่สุด สมเด็จของหลวงปู่ภูท่านอายุประมาณ100 ปี วิธีการทำดุจเดียวกับพระสมเด็จวัดเกศชัยโย ที่ดูวิธีพิจารณาใกล้เคียงกัน แต่ข้อปลีกย่อยและรายละเอียด จะน้อยกว่าดูง่ายกว่า หลักการโดยทั่วไปคือ 1. แม่พิมพ์ 2. เนื้อและมวลสาร 3. ธรรมชาติ 4. คราบและผิว วันนี้มาพิจารณาข้อที่1เรื่องแม่พิมพ์พระ 1.1 พุทธศิลป์เลียนแบบวัดเกศชัยโย คือเรียบและง่าย แต่ปลายจะไม่ตวัดฉวัดเฉวียน พูดง่ายๆคือไม่สะบัดปลายสิ่ว 1.2 แม่พิมพ์มีกรอบบังคับพิมพ์ ที่ลึกประมาณ 1.5 มิลลิเมตร 1.3 เครื่องมือแกะจะแข็ง และคม จะแข็งและคม แกะได้ลึกและคม ตั้งเป็นสัน 1.4 ความประณีต100 ปีที่แล้วจัดได้ว่าเป็นพระพุทธพิมพ์ที่มีความประณีตสูงในสมัยนั้น แม่พิมพ์ดี วัสดุดี เครื่องมือดี มีไฟฟ้า มีเวลา มีตัวอย่างแห่งพุทธศิลป์ พระองค์นี้จุดสังเกตการพิจารณา ตั้งเส้นแบ่งกึ่งกลาง แบ่งแยกซีกซ้ายและซีกขวา พิจารณาความไม่เท่า ความไม่เท่า ไล่เลียงตั้งแต่พระเกศพระกัน วงแขนทั้งสองข้าง ซึ่งตีวงโค้งไม่เท่ากัน พระวรกาย หน้าตักพระ ฐานทั้ง8ชั้น ซุ้มครอบแก้วซ้ายและขวาไม่เท่ากัน พิจารณาทั้ง top view และ side view ด้านหน้าตรงและด้านข้าง ของความไม่เท่ากัน สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคำของหลวงปู่ท่าน ทุกชีวิตที่เกิดมามีบุญกรรมที่ทำมาไม่เท่ากัน แต่สามารถสร้างบุญสร้างกุศล ได้เทียบเคียงหรือมากกว่า สาธุ ไว้รอชมตอนต่อไป สวัสดี